สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ ก่อนอื่นเข้ามาสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเป็นข้อมูลแนะนำระบบ Refine ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ลิงก์อยู่ใน description เลย ส่วนวันนี้แคทจะมาแนะนำระบบ Rune Alchemy ต่อเลยค่ะ ระบบนี้ก็เข้ามาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะ ส่วนมันจะสำคัญอะไรยังไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้อธิบายนะคะ พร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามแทนกำลังใจเล็กๆนิดนึงให้แคทมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก่อนเริ่มคลิปหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการหาร้านเติมเกมราคาพิเศษนะ แคทขอแนะนำร้าน Elastic Shop ค่ะ ร้านนี้แอดมินใจดีน่ารักตอบไวมาก ทักตอนดึกก็ตอบไวมาก เติมไวค่ะ ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะคะ และคือแคทก็คือเติมร้านนี้มาตลอดเลย แล้วก็มีโปรมากมายราคาพิเศษคุ้มมากค่ะประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเติมอย่าลืมทักไปหาทางร้านได้นะคะ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง PuddingKat เนี่ยก็จะมีราคาพิเศษด้วยสำหรับคนที่เติมเยอะอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ก็อย่าลืมไปบอกแล้วก็มาบอกว่าแคทแนะนำมานะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับในส่วนของราคาเนี่ย ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงทุกวันนะคะ ขึ้นกับพวก rate นะ ยังไงสามารถสอบถามทางร้านได้ตลอดก่อนเลยทั้งวันจนกว่าจะพอใจเนาะ แอดมินเขาใจดีถามไปเถอะ ไม่เป็นไรค่ะสำหรับระบบ Rune Alchemy นั้นสำหรับแคทเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในปัจจุบันนะคะ โดยที่ระบบนี้เนี่ยหนึ่งมันจะมี Rune Crafting หรือการ craft rune นะคะ ซึ่งวัตถุดิบที่หาได้ก็คือจะหาได้ทั่วไป อย่างเช่น Sky Stone กับ Rune Enhancement Stone เนี่ย ก็คือหาได้ทั่วไปอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้ และในส่วนของ Engraved Stone กับ Magical Rune Piece จะหาได้จากการตีมอน ตีบอส แล้วก็พวกทำ quest ใน Hero Area ค่ะ การ craft rune เราก็จะสามารถเลือกเซตที่ต้องการได้เลยนะคะ โดยจะมีโควต้าจำกัดอยู่ที่เซตละ สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็จะ craft ออกมาเป็นเกรด Legendary สีส้มด้วยค่ะ ก็ทำให้เราได้ลุ้นได้บ้างว่าจะได้ rune ที่มีออฟดีๆบ้างไหมนะสอง Rune Succession ค่ะ หรือระบบสืบทอด rune นะคะ ระบบนี้ก็จะทำให้เรานำ rune ที่ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็มีพวกตีบวกติดมาอยู่เนี่ย เอาไปโอนถ่ายให้ rune อันใหม่ที่เราจะใช้นะคะ โดยพวกสมุดแล้วก็เพจออฟเสริมก็จะตามมาด้วยนะคะ ถือว่าเอาไปใช้แก้ปัญหาการเผลอใช้สมุดหรือเพจอัปเกรด rune ที่ใส่พลาดไปค่ะ เพราะปกติแล้วมันจะถอดออกจาก rune ไม่ได้นะคะสำหรับแคทถือว่าระบบนี้ช่วยในเรื่องการโอนถ่ายเรื่องสมุดแล้วก็เพจออฟเสริมซะมากกว่า สาม Rune Combination หรือการผสม rune ค่ะ ระบบนี้เป็นอะไรที่แบบไฮไลท์มากๆเลยของคลิปนี้ที่แคทอยากจะนำเสนอเพื่อนๆนะคะ ก็ระบบนี้จะเป็นการนำ rune ระดับเดียวกันมารวมให้เป็น rune อันใหม่นะคะ เช่นแคทจะนำ rune เซต rate สามอัน สีม่วงมาผสมกัน เพื่อให้ได้เซต rate สีม่วงอันใหม่ โดยมันจะมีโอกาสได้ Great Success สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช่อีกแล้วครับ แต่ก็นะเพื่อให้ได้รูนที่ออกมาเป็นสีส้มนะคะ และถ้าเราใช้รูนในเซตที่ต่างกันรวมกัน สาม อัน ทางระบบก็จะสุ่มเซตให้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย หลักๆก็คือเอาหมดรูนที่ไม่ได้ใช้แล้วมารวมกันยังไงมันก็มีประโยชน์เนาะอ่าเนื่องจากระบบเนี้ยมันมาสักพักแล้วค่ะคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่รู้ระบบนี้แล้วก็ผสมรูนไปแล้ว แล้วก็รวมถึงบางคนที่ นำพวกรูนสีส้มห้าดาวที่ออฟไม่ดีสามอันเพื่อมาผสมกันให้ได้ออฟใหม่ที่ดีๆแล้วก็ผสมไปเยอะแล้วโดยใช้รูนสีส้มห้าดาวมาผสมนะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนแอบทำผิดพลาดมากอยู่ค่ะพัดมีเหตุผลมา support นะอันนี้แล้วก็รู้สึกเสียดายของมากเลยค่ะเนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยค่ะมันจะมีรูนหกดาวมานะซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่ามันมาเมื่อไหร่แต่ว่ารู้ไหมว่าการทำรูนหกดาวเนี่ยมันจะใช้รูนเกรดสีส้มสามอันเนี่ยมารวมกันเพื่อทำรูนหกดาวโดยจะมีโอกาสสำเร็จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือคล้ายๆกับอันเดิมเลยแต่ทำหกดาวซึ่งทุกคนจากที่มันติด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือทำให้รู้ว่าเราจะต้องใช้รูนสีส้มห้าดาวเนี่ยโคตรเยอะแบบเยอะจัดอะบอกเลยว่าควรจะสะสมตั้งแต่ตอนนี้ค่ะเมียนตอนมาเนี่ยคือแบบหากันตาแตกไม่ได้รูนหกดาวแน่นอนแต่ถ้าเราสะสมตั้งแต่ตอนนี้เราอาจจะสุ่มได้รูนหกดาวมาดีๆก็ได้นะคะยกเว้นคุณจะเป็นคนดวงดีมากที่ผสมหนึ่งทีแล้วได้รูนที่ต้องการเลยอะไรอย่างนี้แคทก็ชาบูครับอยากดวงดีแบบนั้นบ้างเหมือนกันค่ะแต่ไงแคทเข้าใจนะทุกคนคือแบบทุกคนก็แบบวิอนาคตอีกไกลไม่รู้เมื่อไหร่อยากทำตอนนี้ให้ดีที่สุดแต่แบบทุกคนก็เห็นว่า patch ช่วงนี้มันก็แบบมีการอัปเดตมาเร็วมีอะไรอย่างนี้เนาะก็มุมมองแคทแคทว่าเราเอาแค่พวกสีม่วงสีดาวไปผสมก็พอแล้วส่วนห้าดาวนี่อยากให้เก็บเอาไว้เพื่ออนาคตไว้หน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่าการทำรูนหกดาวนี่มันค่อนข้างยากจริงๆค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแนะนำระบบ Rune Alchemy นะคะซึ่งไม่มีอะไรมากแบ่งเป็นสามข้อหลักๆเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะคะแต่ที่อยากจะบอกก็คืออยากจะมาเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องอนาคตจะมีรูนหกดาวนี่แหละก็ทุกคนก็ลองคำนวณดูวิเคราะห์ดูแล้วกันว่าโอเคอยากจะเอามารวมกันนิดนึงแล้วกันแม่งเยอะแล้วแหละอะไรเงี้ยเราเป็นคนดวงดีสองสามทีก็ติดแล้วจะเก็บทำไมแคทอะไรเงี้ยก็อันนี้แค่แบบว่าเสนอมุมมองเฉยๆนะคะสำหรับชาวเกลือแบบแคทอะไรอย่างนี้ค่ะอนาคตจะได้ไม่ต้องเสียใจนะส่วนสำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้ก่อนไปก็ช่วยกดไลค์แทนกำลังใจกดแชร์คลิปนี้หรือกด Subscribe อะไรกันหน่อยนะคะให้แคทมีกำลังใจในการทำคลิปออกมาหน่อยนะได้โปรด please ขอบคุณมากๆที่รับชมครับมีอะไรคอมเมนต์แนะนำกันได้แล้วก็มาเม้ามอยสอบถามกันในไลน์ได้เลยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย